เคยเห็นร้านขนมมันมีเครื่องเยอะๆอะเราก็รู้สึกด้วยความที่บ้านเราแบบอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็อยู่ในอำเภออีกทางเลือกมันมีน้อยอะเราอยากทำเราอยากมีเครื่องหลากหลายให้เขารู้สึกเข้ามาแล้วเขาแบบโอ้มีหลายอย่างให้เลือกกินเลย เราก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอออยากทำแต่ก็ยังรู้สึกว่ากินยังไงให้รู้สึกแบบสุขภาพดีอยู่ด้วยเมื่อก่อนมีแค่ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ขายแล้วก็ขายส่งแม่ค้าชาวบ้านธรรมดาทั่วๆไปอย่างเงี้ยโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเข้ามาเราก็เริ่มพัฒนาเราก็อยากทำให้มีรู้สึกว่ามีทางเลือกมีหลากหลายมากขึ้นเราก็เพิ่มเมนูมากขึ้นเพิ่มเครื่องเพิ่มธัญพืชเพิ่มเมนูต่างๆที่ที่มีเพิ่มมาก็จะเป็นเต้าฮวยน้ำขิงซุปงาดำสังขยาเฉาก๊วยทำแต่ละอย่างให้มันมีรสชาติแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเราอะค่ะพอทำมาแล้วมันก็เริ่มมีโซเชียลมีอะไรเข้ามานะคะก็เราก็เลยอยากสร้างเพจคือมีเพจร้านของเราเองแล้วมันเป็นจังหวะที่กำลังเริ่มฮิตปั่นจักรยานตอนเช้าเขาก็จะปั่นมาจากที่อื่นเขาก็จะผ่านด้วยบ้านเราอยู่ในตลาดเขาก็จะผ่านแล้วแวะเข้ามากินเราก็เลยตั้งชื่อร้านแล้วก็ทำเพจมาย้อนกลับไปประมาณห้าปีที่แล้วค่ะ พอคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วเราก็พัฒนาปรับปรุงคุณภาพของเราต่อมาเรื่อยๆแล้วก็มาเมื่อต้นปีห้าห้าพี่เจอะค่ะเป็นเพื่อนกับสามีก็แวะเข้ามาเขาก็เลยสนใจชวนกันบอกว่าอยากเปิดแฟรนไชส์ไหมถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักแรกๆเคยคิดนะเคยพูดกับพ่อกับแม่ไว้ว่าอยากทำแฟรนไชส์อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราเห็นจากระยะเวลาตอนนั้นถึงตอนนี้ก็คือเห็นหลายๆที่อะทำแล้วมันมันไปต่อไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยด้านแฟรนไชส์แต่พี่เจเขาก็บอกว่าเขามีคนเก่งเรื่องแฟรนไชส์เลยเขาก็ชวนแล้วก็เลยมาเจออาจารย์อมร
เราก็เห็นว่าความตั้งใจของคุณกวางที่ทำแบรนด์มาตั้งเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยเราเห็นพัฒนาการด้วยนะจากน้ำเต้าหู้ที่เป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านจนมีแบรนด์อยู่ด้วย มันก็เหมือนกับสาวอยุธยาหน้าตาสวยนะ ใส่ผ้าถุงถ้าเอามาแต่งตัวสักหน่อย แต่งหน้าแล้วนะ แต่งหน้านิดหน่อย ถ้ามาแต่งตัวให้ใส่กางเกงยีนบ้างใส่เสื้อยืดหน่อยนะ มันก็เข้ากรุงได้สบายสบาย อันนี้คือเสน่ห์ของทางโต้ที่เขามีอยู่แล้ว แฟรนไชส์เรามีสองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเราทำเป็น hub ซึ่ง hub เนี่ยต้องทำหน้าที่ผลิตด้วย แล้วก็มีแฟรนไชส์อีกประเภทหนึ่งต้องเรียกว่า satellite satellite ที่แปลว่าดาวเทียมนั่นแหละ เรามี hub ปุ๊บก็เหมือนดวงอาทิตย์นะ พอมี satellite ก็เนี่ยมีโลกมีดาวอังคารอยู่ล้อมรอบ satellite ตอนนี้ถ้ารวมกับ hub ก็เกือบ สามสิบ ที่ ไม่ว่าจะเป็น hub หรือ satellite คนที่จะเป็นแฟรนไชส์ซีเราได้อันแรกเลยอาจารย์ดูเรื่องคุณสมบัติส่วนตัวก่อน อันที่หนึ่งคือต้องรักธุรกิจน้ำเต้าหู้ ถ้าแพ้น้ำเต้าหู้นี่มาทำน้ำเต้าหู้ไม่ได้เลย แล้วก็ต้องมีความตั้งใจในการทำธุรกิจแบบจริงจัง อันนี้คือคุณสมบัติเบื้องต้นเลย อันที่สองก็คือคุณสมบัติด้านการเงิน ต้องมีเงินทุนเพียงพอนะครับ อาจารย์ไม่อยากให้ประเภทมีเงินสองล้านจะทำ hub สามล้านต้องไปกู้มาอีกหนึ่งล้านอย่างนี้ไม่ได้ มันจะกดดันตัวเอง ก็เลยคัดรุ่นแรกๆที่เป็นแฟรนไชส์ซีเราเนี่ยน่าจะต้องมีเงินออมมากกว่างบที่จะลงทุน ซึ่งไม่พอต้องมีเงินในการหมุนเวียนธุรกิจด้วย ส่วนคุณสมบัติข้อที่สามต้องดูความเอาใจใส่และความสามารถในการทำธุรกิจของแต่ละคน ยิ่งเฉพาะธุรกิจผักด้วยเนี่ยยิ่งสำคัญ ถ้าไม่ดูแลเลยนี่ค่อนข้างลำบาก เพราะเราผลิตน้ำเต้าหู้สดวันต่อวัน เราส่งให้แฟรนไชส์ซีที่เป็น satellite เนี่ยเกือบทุกวัน เราเริ่มขายแฟรนไชส์เมื่อเดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ตั้งเป้าไว้ สามสิบ ที่ไง น่าจะถึงแล้ว เป้าต่อไปก็อีก สอง ปีก็คือให้ได้ร้อยสาขา อันนั้นก็จะเป็น milestone ที่สอง ส่วน milestone ที่สามก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ ใจจริงเราก็อยากเข้าตลาดหลักทรัพย์นะ ถ้าขายน้ำเต้าหู้หรือขายเต้าหวยเข้าตลาดหลักทรัพย์มันก็คงฮาน่าดูนะ <laughs>